สวัสดีครับผมเต้นมดครับคลิปนี้มาอัปเดตข่าวสารของ iPhone 15 มีเรื่องของสีใหม่เป็นสีเขียวของ iPhone 15 แล้วก็ iPhone 15 Plus การมาของเคสหนังเทียม แล้วก็ความพร้อมของตัว iPhone 15 Pro Max เนื้อหาข่าวจะเป็นอย่างไรไปชมสรุปข้อมูลกันได้เลยครับ ข่าวแรกนะครับก็จะเป็นข่าวที่เราเคยพูดมาก่อนหน้านี้แล้วแต่ถูกเอามาพูดอีกครั้งหนึ่งล่าสุดนะครับมีรายงานจากหลายแหล่งข่าวนะครับทั้งมาจินบูเองทั้ง Anno C21 นะครับรายงานข้อมูลว่า iPhone 15 แล้วก็ iPhone 15 Plus รุ่นธรรมดาเนี่ยจะมาพร้อมสีเขียวใหม่ใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่า Light Green มาจินบูนะครับเผยว่าสีเขียวใหม่ของตัว iPhone 15 แล้วก็ iPhone 15 Plus ตัวนี้จะเป็นสีเขียวคล้ายๆกับตัวสีเขียวของ iPhone 12 แล้วก็ iPhone 12 mini โดยโทนสีนะครับจะออกเป็นสีเขียวโทนมินนะซึ่งสวยมากแต่รายงานนะครับไม่ได้บอกว่าสีเขียวใหม่ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัว iPhone 15 แล้วก็ iPhone 15 Plus ที่จะเปิดตัวในเดือนกันยายนนี้หรือจะเป็นสีพิเศษที่เปิดตัวในช่วงต้นปี 2024 กันแน่ สำหรับสีของ iPhone 15 แล้วก็ iPhone 15 Plus นะครับก่อนหน้านี้มีการรายงานสีใหม่หลายสีเลยอย่างเช่นสีดำสีฟ้าสีเหลืองสีชมพูแล้วก็สีแดงด้วยแต่หลังๆมาเนี้ยไม่มีการพูดถึงตัวสีขาวแล้วก็สีแดง Product Red นะครับซึ่งบางรายงานบอกว่า Apple เนี่ยอาจเลื่อนตัวสีแดง Product Red เนี่ยไปเปิดตัวช่วงต้นปีหน้าก็ได้สำหรับสีใหม่ของ iPhone 15 นะครับที่ Max Lumo รายงานข้อมูลไว้ก็จะมีดังนี้นะ iPhone 15 15 Plus นะครับจะมาพร้อมสี Midnight Starlight สีเหลืองสีฟ้าสี Coral หรือไม่ก็สีชมพูนะครับส่วน iPhone 15 Pro แล้วก็ iPhone 15 Pro Max นะครับจะมาพร้อมกับสี Space Black หรือว่าสี Titanium Black สี Silver สี Titan Grey หรือไม่ก็สี Dark Blue นะครับ ซึ่งรายงานล่าสุดเนี่ยบอกว่าตัว iPhone 15 Pro แล้วก็ iPhone 15 Pro Max เนี่ยอาจจะไม่มีสีทองเป็นครั้งแรกของตัวรุ่น Pro นะครับซึ่งผมก็ได้รายงานไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วครับ ต่อมาเป็นเรื่องของเคสหนังนะครับแต่ว่าไม่ใช่หนังแท้เป็นหนังเทียมเนาะล่าสุดนะครับมีรายงานข้อมูลว่า Apple เนี่ยอาจจะเปิดขายเคสตัวใหม่นะครับเป็นเคสหนังเทียมมาแทนเคสหนังที่หรือว่าจะไม่มีใน iPhone 15 นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับมีรายงานข้อมูลว่า Apple เนี่ยอาจจะไม่ขายเคสหนังแท้นะครับสำหรับ iPhone 15 ซึ่งใน 9to5Mac เนี่ยรายงานข้อมูลว่าสาเหตุที่ Apple ไม่ขายเคสหนังแท้ต่อไปแล้วหลังจากนี้เพราะว่าเป็นเรื่องของการรักโลกเพราะว่าการผลิตเคสหนังแท้ออกมาตัวหนึ่งเนี่ยจะทิ้ง carbon footprint มาค่อนข้างเยอะนะครับ เรื่องของเคสหนังเทียมนะครับมาจากตัว Uncle Pan นะได้โพสต์ข้อมูลในเวยบอแล้วก็มีทางมาจินบูนะครับแล้วก็ดวนรุยเนี่ยรายงานข้อมูลเรื่องนี้เหมือนกันโดยมาจินบูนะครับเผยว่าเคสตัวใหม่ตัวนี้จะเป็นการผสมผสานเนาะโดยฝาตัวเคสนะครับจะเป็นลวดลายถักแต่อาจจะไม่ใช่เป็นตัวผ้านะครับจะเป็นวัสดุหนังเทียมที่ถูกพิมพ์ลายมาให้เป็นลายถักแล้วก็รอบเคสเนี่ยตัวกรอบเคสอาจจะเป็นหนังเทียมเช่นกันในรายงานนะครับเผยว่าเคสตัววัสดุหนังเทียมตัวนี้ทางผู้ผลิตเนี่ยตั้งชื่อย่อไว้ว่าเป็นเคสหนัง MagSafe รุ่นรักโลกก็คือไม่ใช่หนังแท้นะผิวสัมผัสเนี่ยอาจจะเหมือนหนังแท้แต่ผลิตมาจากหนังเทียมส่วนเรื่องราคาเนี่ยยังไม่รู้นะครับว่าจะเป็นราคาที่ถูกกว่าตัวเคสหนังแท้ที่ Apple เคยขายหรือเปล่า ข่าวสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของความพร้อมของตัว iPhone 15 Pro Max รายงานนะครับบอกว่าทางผู้ผลิตเนี่ยได้เริ่มส่งมอบนะครับตัว iPhone 15 Pro Max จำนวนมากให้ Apple แล้วในช่วงสัปดาห์นี้ ก็สื่อถึงว่าในเดือนกันยายนเนี่ยสินค้าอย่าง iPhone 15 Pro Max อาจจะมีพร้อมจำหน่ายนะครับ ก่อนหน้านี้มันมีรายงานข้อมูลว่าตัว iPhone 15 Pro แล้วก็ iPhone 15 Pro Max เนี่ยเป็นสินค้าที่ผลิตยาก เนื่องจากความยากของการผลิตหน้าจอขอบบาง แล้วก็ชิ้นส่วนเลนส์ทำให้สินค้าเนี่ยอาจจะส่งมอบล่าช้ากว่าตัว iPhone 15 ตัวอื่น 3-4 สัปดาห์จนมีข่าวลือบอกว่าตัว iPhone 15 Pro Max เนี่ยอาจจะถึงมือลูกค้านู่นแหละครับช่วงต้นเดือนตุลาคม แต่รายงานล่าสุดนะครับบอกว่า iPhone 15 Pro Max เนี่ยจำนวนมากได้ส่งถึง Apple ละก็เป็นไปได้นะครับว่าในเดือนกันยายนเนี่ยสินค้าอย่าง iPhone 15 Pro Max เนี่ยอาจจะมีสินค้าพร้อมจำหน่าย แต่นักวิเคราะห์ก็คาดการณ์ว่าตัว iPhone 15 Pro Max จะเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมมากมากที่สุดในบรรดา iPhone 15 Series นะครับ รายงานเผยว่า iPhone 15 Pro Max เนี่ยจะมีสัดส่วนของการส่งมอบนะครับอยู่ที่ 35-40%จาก iPhone 15 ทั้งหมด ซึ่งเมื่อเทียบกับตัว iPhone 14 Pro Max ปีที่แล้วเนี่ยตัวเลขเนี่ยจะสูงกว่า 10-20%สื่อถึงว่าตัว Pro Max ปีนี้น่าจะได้รับความสนใจมากพอสมควรเลยนะครับ iPhone 15 Pro Max นะครับหรือว่ามาพร้อมกับสิ่งใหม่หลายอย่าง อย่างเช่นตัวเครื่องใช้วัสดุไทเทเนียม พอร์ต USB-C ขอบหน้าจอบางลง กล้องหลัง Periscope ซูมได้สูงสุด 5-6 เท่าแบบ Optical นะครับ แล้วก็มีปุ่ม Action มีสีใหม่ แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าตัว iPhone 15 Pro แล้วก็ iPhone 15 Pro Max เนี่ยราคาจะเพิ่มจากเดิมนะครับ 100-200 ดอลลาร์ อาจจะขึ้นแท่นเป็นรุ่น Pro ที่แพงที่สุดเท่าที่มีมาก็ได้นะครับ iPhone 15 นะครับหรือว่าจะจัดงานในวันที่ 12 หรือว่า 13 กันยายนนี้นะครับซึ่งในช่วงสัปดาห์นี้ที่เราพูดคุยกันอยู่เนี่ย Apple เนี่ยอาจจะประกาศวันจัดงานแล้วก็ส่งบัตรเชิญ ซึ่งจะเป็นวันไหนเนี่ยเราก็ต้องรอติดตามกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบไหมครับ iPhone 15 แล้วก็ iPhone 15 Plus สีเขียวใหม่ สีที่จะเหมือนกับสีเขียวของ iPhone 12 แล้วก็ iPhone 12 mini เลย ใครรอสีนี้บ้าง คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง iMoD Official ไว้ด้วย ผมเต้น iMoD ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ